สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปรับเค้ก กันนะคะอย่างแรกไปขึ้นรถกัน ค่ะตอนนี้เราอยู่ใน รถแล้วกำลังเดินทางไป รับเค้กนะทุกคน ตอนนี้เดินทางไป อยู่ เดินทางไป
หมายถึงเสียเงินซื้อของ
แม่อะไรเห็นบางคนเขาดังเลยไหมว่าเขาจะมาซื้อโกโบไปตีเวนหนารถย้ำทายเขากับสิเน้นนั่นแหละ กับติดบนหลังคาเนี่ย เขาใส่กันหลังรถอย่าง
ซื้อบักนัดไป
เราก็จะไปเปิดดูเค้กกัน นะทุกคน
เอาไปเก็บก่อนมา
ไปเค้กเยอะ มา ตรงไหน
เอาอัน ถุงนี่ ถุงนั่นไปมัน
เปิดเตียง แกะ
แกะดี ทำไมจะแกะไม่ได้เดี๋ยวเอ็มมาทำ
รับแล้วนะ
ได้แล้ว
นี่ อันนี้ข้างล่างเป็นช็อกโกแลต
บ้า เนี่ย
นี่เค้กวันแม่
โอ้จะได้กินไหม มันแก่ไม่ได้
เอามีดมา ตอน นี้เราก็จะเปิดเค้กแล้วเขียนคำว่ารักแม่ เดี๋ยว แป๊บนึงขอแกะ นี่แกะเลย แกะยังไง
โคตรเช้า
แกะตรงนี้
เนี่ย
มันได้เลย ได้เลย ปักปักปัก
จับไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน
แจกวันแม่
นี่เอาสีเขียว
ร่ำร่ำรวยรวย
ช็อกโกแลต
ข้าวโพดง่ายง่าย
อันนี้ก็ สีเขียวไส้ใบเตย
ยิ้มหน่อย
คำว่าแม่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ดอกไม้ปิ้วบ่
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ยกโป้ด้วย
เฮ้ยนี่ อันนี้มัน
เผื่อเขาได้
แมงวันเลยแมงวันนั่น เดี๋ยว รับน้ำพ่อของ รับน้ำช็อกโกแลต เดี๋ยว ใจดีด้วยเดี๋ยวขอทำความ แล้วเราก็จะมาชิมเค้กก่อนสุดท้ายก่อนจบคลิป บายบายครับ สำหรับวันนี้ก็จบภารกิจของการไปรับเค้กนะทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า